ตรงนี้เดิน เฮ้ยระวังกล้องนะ ครับ เจ็ดหมื่นนะ พร้อม กล้อง speed เอ้ยลังลังลังเอ็งไม่อยู่นั่นเลย โอ้ย
ตากล้องตากล้องตากล้อง
โก้โก้โก้ขอยืนที่เดิมไหมโก้ให้ให้หลังถ่ายให้โก้ไป
ไปยืนที่เดิมพี่โก้ไปยืนที่เดิม
เพราะว่าเห็นโก้ตัวนี้กล้องนี้โฟกัสที่โก้ชัดชัดระเบิดพอ action ปุ๊บโก้ทำเป็นเหมือนยิงเลยนะปุ้ม
ถือถือค้างไว้เฉยๆก็ได้แล้ว
อ่าถือถือเหมือนยิงอ่ะ พอต่างคนต่างไปอ่ะ
ไม่รู้อะยังไงผมผมผมขึ้นนะผมเร็วกว่าพี่อยู่แล้ว
พร้อมกล้อง speed and action
ว้าย
โอ้ย ไอ้ปุ้มมี่ ครับสวยมากครับเยี่ยม เดี๋ยว
ลงไปทำอะไรอะ
เดี๋ยวให้ปุ้ยเขาลงอีกแล้ว
นี่เดินยังครับ
เดี๋ยวคุยกันก่อนนะไดล็อกเราอะ เดี๋ยวผมจะขึ้นมาบอกพี่เดี๋ยว
กล้อง พร้อม speed and action
มันเอาจริงนี่หว่าไอ้ปุ้ย ไป
สวยครับสวยตรงนี้สวยมาก สวยมาก
ลูกนี้แรงว่ะ
โอ้ยเฮียร้อนขาเลย
ร้อน ไปไปอยู่ข้างหลังนี่ คนไม่เกี่ยวข้องมาทางนี้ มาทางนี้ นี่
ไปโน่นไปโน่น
เอาทางนี้มาทางนี้
ครับกล้องเลยเด้อ ต้องงานแสงเดียวไข่เตี้ย เลือดเลือดไอเลือดเลือดทิปติ๊บอะมีลูกสอง
เดี๋ยวเข้าไปเข้าไป insert
ไม่นะกว่าจะข้ามกล้องมันต้องมีกล้องตัวนึงอยู่ตรงหน้านึงนะ
เข้าไป insert แล้ว อ่า
มันลำบากโอ้ยกองถ่ายเขายุ่งยากไม่ต้องนี่หรอก
เราเอ้ยเราเราตั้งให้ถูกมุมก่อน
เฮ้ยโก้ไปที่เดิมกล้อง
เออ
เฮ้ย
มันเห็นโก้อยู่ มันมีกล้องนึงเห็นโก้อยู่
ถ่ายหน่อย
แล้วเราไปทำกันตรงทาง
ถ่ายไว้หน่อย
ลูกแรก
ทางแรกเรา
อะไรวะ
เขาเกี่ยวข้อง
ไปยิงไปยิง
สอดแมส สอดแมส เดี๋ยวก็เสียระเบิดฟรีอีก
ฟังสัญญาณก่อนฟังสัญญาณไม่ต้องรีบ
พร้อมบอกแล้วพี่ พร้อม กล้อง speed and action ครับอ่าอยู่ที่เดิมนะจะจะ mark ตัวเองไว้ให้ดี ตัวเองไว้ให้ดี
ฮะ
แบบไม่มีฟูกเลยแม่
ได้ได้
มันไม่สมจริงอ่ะมัน
เฮ้ยจะไม่เกี่ยวอ่ะ
มันน่าเกลียดอะมันไม่ใช่มืออาชีพ
โอ้ ได้ได้ครับ
เออล้มล้มแบบธรรมดาไปเออ
โอ้มีการ วางยาลูกลูกศิษย์แล้วไม่ใช่แล้วดิ
มานี้ดิมานี้วิ่งมามานี้ มานี้ มาวิ่งไปใหม่ เออวิ่งผ่านไปเลยอ่ะ รับระเบิดหน่อย ฟังจะไม่ทันกัน ระเบิดอ่ะทันกันแถวๆหลุมระเบิดอ่ะ
พร้อมพร้อม ผมก็ผมก็ acting ไปด้วยนะ speed and action
เฮ้ย เฮ้ย
ครับ
หลังก็ตีลังกาด้วย ไอ้หลังอยากตีลังกา
นี่ เงียบกันเลยไม่ได้ว้าวมาเลย พวกแกข้างหน้า
หลังจะตีลังกาด้วย